ก็ธรรมะที่แสดงต้องเป็นธรรมะปัจจุบัน ต้องขณะนี้เดี๋ยวนี้ นะ เพราะว่ามันเป็นธรรมะที่สดที่สุดแล้ว แต่ธรรมะที่มันเคยเกิดขึ้นมันตกเป็นในอดีตมันไม่มีนะ มันหมดไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เพราะนั้นการเรียนธรรมะคือเราต้องมาเรียนรู้นะเรียนรู้ตัวเองในขณะปัจจุบัน รู้ตัวเองในปัจจุบันหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้ ให้รู้ถึงความมีอยู่ ของ ความเป็นเราคือมีอยู่ว่าเรามีอยู่ตอนนี้เรานั่งอยู่ เห็นไหมก็นั่งอยู่จริงๆแล้วก็รู้อยู่จริงๆเพราะนั้นเน้นปัจจุบันปัจจุบันเวลาเราฟังธรรมเนี่ย เราก็ฟังในปัจจุบันว่าขณะที่สมมติว่ามีผู้กำลังแสดงธรรมอยู่ อันนี้ก็มีอยู่แล้วเราที่เป็นผู้ฟังก็มีอยู่ นะตรงนี้เขาเรียกว่ารู้เรารู้ตัวเอง แต่ถ้าเรารู้ตัวเองไม่เป็น ก็จะไม่เข้าใจเรื่องปัจจุบัน นะ พอไม่เข้าใจในปัจจุบันไม่เห็นในปัจจุบันมันก็ไม่ทำให้เกิดปัญญาอะไรเลยนะ เพราะปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการพบมีการเห็น เห็นตัวเองเห็นตัวเราในตัวเรามันก็มีสองอย่างก็คือมีกายกับจิต เมื่อมีสติ ก็เห็นตัวเองก็คือเห็นกาย นะกายทำอะไรอยู่ล่ะมันก็เห็นเลย ให้ลองเทียบกันดูซิว่าเวลาลืมตัวเนี่ยเวลาไม่รู้ในปัจจุบันเนี่ย ต่อให้กายนั่งกายเดินกายนอนกายยกมือ ก็รู้ไม่ได้ เพราะนั้นต้องกลับมารู้ตัวในปัจจุบันรู้แบบง่ายๆมากเลย ไม่ต้องคิดให้สลับซับซ้อนว่ารู้คืออะไร นะเพียงแต่เข้าใจได้เป็นปัจจตังเลยว่าตอนเนี้ย มีตัวอยู่ตัวมันก็ทำอย่างเงี้ย ยกมือพลิกคว่ำพลิกหายตัวมันทำอย่างเงี้ย รู้เบาๆเบาๆไม่ต้องเพ่งเลยนะ รู้เบาๆรู้เล่นๆรู้ทิ้งๆรู้แบบไม่เอารู้ทิ้งรู้แล้วปล่อยอ่ะเหมือนกับว่ารู้แล้วไม่เอา รู้แล้วไม่เอา มันก็เหมือนกับมันก็รู้ผ่านน่ะ ถ้าดูดีๆนะเนี่ยยกไปเรื่อยเนี่ยมันก็ผ่านไปเรื่อย ยกไปรู้ไป ทำแบบเนี้ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะรอบรู้คือมันจะรู้มากขึ้นว่าในตัวเราเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นหลวงพ่อก็ยกตัวอย่างประกอบว่าเช่นยกอย่างเงี้ยยกไปนานๆเนี่ย จากเดิมนะความปวดความเมื่อยเนี่ยตอนเริ่มยกเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีหรอกแต่พอยกไปนานๆเนี่ยมันก็มีคือมีความตึงมีความเมื่อยมีความล้ามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พวกนี้อาการเนี้ยมันเกิดปรากฏขึ้นมาให้รับรู้แล้ว นะแล้วยกไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีความคิด ความคิดผุดขึ้นแล้วมันอาจจะคิดเรื่องธรรมะอาจจะคิดเพื่อความเข้าใจ อาจจะคิดเรื่องงานอาจจะคิดวิตกอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นความคิด แต่มีสติมันก็เลยรู้ได้ว่าความคิดเนี่ยจรมาแล้วแวบมาแล้ว นะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยิ่งทำนานนั่นแหละมันจะมีสิ่งที่ปรากฏขึ้นในเนื้อในตัวในกายในจิตเนี่ย มากมายนะอย่างนี้เขาเรียกว่ามีการพบเห็นภาษาหลวงพ่อคำเขียนคือ พบทั้งพบทั้งเห็นนะพบอะไรก็คือพบอาการ ที่มันเกิดขึ้น ในร่างกายในจิตใจ พบจริงๆพบเห็นจริงๆมันพบเฉพาะตัวด้วยนะคนอื่นจะมาพบกับเราก็ไม่ได้ เพราะว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยย่อมเห็นเองรู้เอง คนอื่นจะมารู้กับเราก็ไม่ได้ ทีนี้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งอาการเนี่ยมันออกมันโชว์ขึ้นมาเพียบเลยยิ่งทำนานนะอย่างโยมที่ผ่านการปฏิบัติมาแล้วลองสังเกตทบทวนก็ได้มันเกิดอะไรขึ้นนะ ใช่ไหมแรกๆก็อยากจะปฏิบัติมีความแบบ กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงที่อยากจะปฏิบัติพอไปปฏิบัตินานๆมันก็เริ่มล้า นะเริ่มล้าทั้งปวดทั้งเมื่อยทั้งร้อนทั้งหิว แล้วก็ทั้งเบื่อหรืออาจจะไม่เบื่อแต่นานๆมันก็เปลี่ยนหมดเลยพวกนี้เดี๋ยวก็เบื่อนะพอเบื่อเสร็จทนไม่ไหวเลิกก่อนพักก่อนเปลี่ยน พอเปลี่ยนพอได้อารมณ์ใหม่รู้สึกสดชื่นอีกแล้ว สดชื่นสดชื่นมีความสบายเงี้ย พอนานๆอีกเป็นยังไง มันก็เบื่ออีกมันก็เบื่ออีกมันก็เปลี่ยนอีกอยากจะเอาอารมณ์ใหม่อีกแล้วก็ไปทำอารมณ์ใหม่ขึ้นมาไปสร้างอันใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้มันยังไงเขาเรียกว่าให้ชีวิตมันชุ่มฉ่ำอ่ะเนาะมันเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อย ตรงนี้หลวงพ่อก็จะชี้ให้เห็นว่า อารมณ์อ่ะสิ่งที่ปรากฏต่างๆเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ใช่ไหมการยกมือเห็นไหมมันยกได้แค่1ชั่วโมง2ชั่วโมงต่อไปมันทนไม่ไหวแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะนั่งนานมันก็ทนไม่ไหวแล้วมันบีบคั้นจนกระทั่งเกิดความเมื่อยความปวดแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะ ทางจิตใจก็เหมือนกันนะมันเปลี่ยนตลอดให้โยมสังเกตอาการเหล่านี้ แล้วมันก็จะเกิดปัญญาจะเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง เมื่อกี้ที่เราสวดมนต์น่ะ จะเข้าใจเรื่องของความไม่เที่ยงของร่างกายจิตใจ นะเมื่อมันไม่เที่ยงเนี่ยที่มันทนไม่ได้มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยมันก็เรียกว่ามันเป็นความทุกข์เป็นทุกขัง พอเป็นทุกขังเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงทั้งที่มันไม่เที่ยงและเป็นทุกขังตรงนี้มันจะเข้าใจเรื่องอนัตตาได้ง่ายแล้ว อนัตตาคือความเป็นเอง เกิดเองดับเองเปลี่ยนเองบังคับมันไม่ได้ แล้วอนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตนตรงนี้สำคัญ การปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าไม่เข้าใจตรงนี้นะ ไม่เข้าใจเรื่องความไม่เข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงไม่เข้าใจเรื่องความเป็นทุกข์ ไม่เข้าใจเรื่องความเป็นอนัตตาเนี่ยเหนื่อยเปล่า เท่ากับว่าเหมือนกับว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนกับว่าดูภายนอกก็เหมือนเป็นนักปฏิบัติธรรมเนาะ แต่ภายในเนี่ยสติปัญญาไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่เคยเข้าใจเรื่องความเปลี่ยนแปลง ไม่เคยเข้าใจเรื่องความทนได้ยากเรียกว่าทุกขัง ไม่เคยเข้าใจความเป็นอนัตตา ถ้าเป็นอย่างนี้ เรียกว่ายังไม่ได้เดินปัญญา นะ การปฏิบัติธรรมจะพ้นทุกข์ได้เพราะปัญญา เห็นตามความเป็นจริง เห็นอย่างไรเห็นว่า มันไม่ใช่ตัวตน จริงๆมันเห็น3อย่างนั่นแหละอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่หลวงพ่อต้องการที่จะเน้นเรื่องเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวตนคือมันไม่ใช่เรา มันไม่เป็นเรา ที่ผ่านมาเนี่ยกี่ภพกี่ชาติแล้วที่เข้าใจผิดว่าเป็นเรามีเราเป็นของเรา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเพื่อล้างล้มเลิกความเข้าใจผิด เปลี่ยนมาเป็นความเข้าใจถูก เข้าใจถูกแค่นี้เองเข้าใจถูกว่ามันไม่เป็นเรา การปฏิบัติธรรมเนี่ยเป้าหมายมันที่มันอยู่ยอดของมันนะคือให้เข้าใจว่าที่นั่งอยู่ก็ดีที่นอนอยู่ก็ดีที่เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยกำลังปัจจุบันเนี่ย มันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา นะแล้วความไม่ใช่เราไม่เป็นเราเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติสิ่งนี้มันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเราอยู่แล้วสิ่งนี้แหละคือพระพุทธเจ้าไปพบมาจริงๆท่านก็เลยมาบอกมาแสดงให้ฟัง พวกเราก็มีหน้าที่ฟังให้เข้าใจก่อนว่าท่านแสดงอะไร เนี่ยท่านก็แสดงเรื่องสังขารเรื่องขันธ์ห้า แล้วก็ย้ำว่ามันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทีเนี้ยฟังถ้าบางคนเนี่ยพอฟังแค่นี้เริ่มเข้าใจขึ้นมาว่าเออโว้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันหมดไปมันหมดไปเกิดขึ้นแล้วหมดไปไหนอะความเป็นเรามันอยู่ที่ไหนอะ มันไม่มีซากเลยอะไม่มีซากเหลือให้จับให้ต้องให้ดูแล้ว มันหมดไปแล้ว เนี่ยที่เรียกว่ามันมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปอะ มันจึงเป็นเราไม่ได้ เอาทีนี้ถ้าเราเข้าใจนะอันนี้หลวงพ่อต้องใช้ภาษาสมมุติถ้าเราเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าได้แสดงได้บอกอย่างชัดแจ้งแล้วว่ามันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเราเนี่ย ดูให้ดีนะปัจจุบันขณะเนี้ย มันมีอยู่ มีอยู่เนี่ยมีอยู่แต่ไม่เป็นเรา สิ่งทุกอย่างมีอยู่ไม่เป็นเรา ตัวนี้ความคิดนี้ความรู้สึกนี้ ก็ไม่เป็นเรา ไม่ใช่เรา ถ้าเข้าใจอย่างนี้จะเข้าใจถึงว่าไม่ต้องปฏิบัติอะไรเพราะความไม่เป็นเรามันเป็นอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วความไม่ใช่เราความไม่เป็นเราจึงไม่ต้องปฏิบัติเพื่อไม่ให้เป็นเราอีก เพราะมันไม่เป็นเราอยู่แล้ว แล้วจะไปปฏิบัติไม่ให้เป็นเราได้ทำไม เอาไว้ชัดตรงนี้นะ ไม่ใช่เรา ไม่เป็นเรา แล้ว ใครจะไปปฏิบัติอะไร เพราะจะเดินก็ไม่เป็นเรา จะยกมือก็ไม่เป็นเรา จะนั่งก็ไม่เป็นเรา จะทุกข์จะสุข ก็ไม่เป็นเรา จะเบื่อจะขี้เกียจก็ไม่เป็นเรา จะขาดสติจะมีสติก็ไม่เป็นเรา จะมีปัญญาหรือไม่มีปัญญามันก็ไม่เป็นเรา เห็นไหมนี่คือทางลัดที่สุดแล้วการเข้าใจแบบนี้ ทีนี้เราฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้เน้นตรงนี้ เราเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากความเป็นเราก่อน แน่นอนเกิดมาแล้วมันหลงผิดคือมีเราเกิดมา พอเราเกิดมาเรามีทุกข์ พอเรามีทุกข์เราก็แสวงหาหนทางเพื่อออกจากทุกข์ แสวงหาหนทางเพื่อออกจากทุกข์โดยวิธีไหน ไปเรียนธรรมะ ไปอ่านไปฟังไปปฏิบัติ มันนำหน้าด้วยความเป็นเรา เพราะยังไม่รู้ความจริง แต่ทีนี้เมื่อปฏิบัติธรรมมานานพอสมควรแล้วเนี่ย บทสวดมนต์ก็แจ้งให้ฟังแล้วว่าอนัตตาอนัตตา นะ ก็จะเข้าใจได้โอ้ที่แท้เนี่ยมันผิดหมดเลยมันผิดตรงไหน ผิดที่เข้าใจว่ามีเราเป็นผู้ปฏิบัติ มีเราไปตามสำนักต่างๆไปหาธรรมะเพื่อให้เราออกจากทุกข์ แต่จริงอะความทุกข์ทางร่างกายความทุกข์ความรู้สึกทางจิตทางใจอะมันก็ไม่เป็นเรา ถ้ามีปัญญาเข้าใจแบบ เร็ว ก็จะพ้นทุกข์ได้เร็ว แต่ถ้าเข้าใจช้ามันก็ต้องพ้นทุกข์ช้า หรือว่ามันถ้าค่อยๆเข้าใจมันก็โอเคก็คือ ไอ้ปัญญาเนี่ยมันจะไปทำให้ความทุกข์เนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆถ้ามีปัญญาเข้าใจมากความทุกข์ก็จะน้อยถ้ามีปัญญาน้อยความทุกข์ก็ยังมากมากอยู่ เพราะนั้นเน้นเรื่องปัญญาก็คือว่า ถ้าเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าไม่เป็นเรา ไม่ใช่เรา แค่นี้ก็สามารถพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้ เพราะอะไรที่เจ็บที่ปวดที่เมื่อยมันไม่เป็นเราไง เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยที่ขยับเนี่ย ถ้าเข้าใจผิดมันก็โอ้ยกูปวดกูเมื่อย แต่ถ้าเข้าใจถูกมันมีแต่ความปวดมีแต่ความเมื่อย แจ่มแจ้งไหม แล้วก็เราก็ฟังมาเยอะแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็เทศอย่างเมื่อวานพระอาจารย์สุรินทร์เปิดที่ศาลาหน้า โหยเป็นชุดของ ไม่ใช่ตัวเราหมดเลย แจ่มแจ้งมากเลยหลวงพ่อฟังพอไปถึงศาลาหน้าปั๊บโอ้โห เจอแต่ละดอกแต่ละดอกมันเจือกหมดเลย เน้นว่ามันไม่เป็นตัวเรามันไม่ใช่เรามันเป็นขันธ์ห้าเป็นสังขาร พอกลับจากบิณฑบาตเอ้าก็ยังมีต่ออีกของอาจารย์ไพศาลท่านเทศเป็นชุดที่แบบ โอ้โหจัดสรรมาดีมากเลย ทีเนี้ยเนี่ยตรงนี้ถ้าเราฟังธรรมฟังให้เป็น เมื่อมีครูบาอาจารย์เอาคำของพระพุทธเจ้ามาสอนมาบอกเนี่ย ต้องจดจ่อฟังแล้วอย่าเพิ่งไปใจลอยไปเรื่องอื่นแล้วเพราะนี่มันคือสำคัญนะ ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดก็เพื่อความออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ แต่เมื่อมีธรรมะประเภทที่แบบโอ้โหเป็นแบบเรียกว่า ขั้นสุดยอดอ่ะ ก็ควรจะรับฟังเอาไว้เพื่อประกอบ ทำให้เกิดปัญญาจากการฟัง ปัญญาจากการฟังนี่แหละมันเป็นประตูแรกที่ทำให้เปิด การรับรู้จากสิ่งที่เราไม่รู้ เมื่อมีปัญญาจากการฟังแล้วก็พิจารณาตามเข้ามาใส่ตัวเลย เข้ามาใส่ตัวเนี่ยน้อมเข้ามาใส่ตัว ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวทั้งนั้นเลยเรื่องของตัวเอง แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆบวกกับเหมือนกับว่าขณะที่ฟังมันเป็นการปฏิบัติในตัวพร้อมๆกัน อย่างสมมติตอนนี้ขณะนี้หลวงพ่อกำลังเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาแสดงเนี่ย บอกว่าตัวมีอยู่แล้วก็รู้ตัวเสีย เมื่อรู้ตัวเสร็จแล้วก็ให้รู้ว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา แต่ทีเนี้ยหลวงพ่อเข้าใจแหละว่า ได้ยินได้ฟังเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เราไม่เป็นเราเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง มันก็ยังมีความรู้สึกลึกๆก็เป็นเราอยู่นี่คือปัญหา แต่ ไม่เกินวิสัยถ้า มีปัญญา ก็สามารถเข้าใจได้ว่ามันไม่เป็นเราจริงๆพิสูจน์ทีเนี้ยถึงขั้นพิสูจน์ขั้นพิสูจน์ก็คือขั้นลงมือปฏิบัตินั่นแหละ จะพิสูจน์ยังไงจะพิสูจน์สักเรื่องเดียวก็ได้ที่มีอยู่ในตัว ดูสิว่า ไอ้สิ่งที่มาพิสูจน์เนี่ยมันเป็นเราจริงๆหรือมันไม่เป็นเรา หลวงพ่อจะยกตัวอย่างเอาสักอย่างหนึ่งเนาะ เอาในส่วนของเวทนาก่อน เวทนาคือความไม่สบายกาย นะ พอพูดถึงเรื่องความไม่สบายกายมันก็จะน้อมเข้ามาใส่ตัวก็จะพบว่าตอนนี้ มีความไม่สบายจริงๆ เห็นไหมแสดงว่าไปพบความไม่สบายแล้ว หลวงพ่อความไม่สบายกายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเวทนาเนาะเป็นทุกขเวทนา แล้วก็โยมก็สังเกตว่าโอ้ความไม่สบายเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วก็ พิจารณาต่อไปว่ามันคงที่ไหม ความเวทนาเนี่ยมันคงที่ไหม มันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมแล้วมันเปลี่ยนถึงที่สุดเนี่ยมันหมดไหม ถ้าเข้าใจถึงความมีความหมดหมายความว่าไอ้เวทนาเนี่ยมันมีแล้วต่อมามันจางคลายคลายจนกระทั่งมันหมด ก็จะเข้าใจได้ว่ามันหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นเวทนาจะไป ยึดถือว่าเป็นเราได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีแล้ว ถ้าเวทนาเป็นเรามันยังมีอยู่มันไม่หายไปไหน มันจะมีทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิต แต่ความเป็นจริง เวทนาเนี่ยมันมีแค่ชั่วคราวแล้วก็หมดไป เมื่อหมดไปแล้ว ไหน จะบอกว่าเวทนาเป็นของเราได้ไงเป็นเราได้ไงในเมื่อมันไม่มี นะแค่นี้ก็จะเข้าใจได้แล้วว่าเวทนาไม่เป็นเราไม่ใช่เราแล้วก็ไม่ใช่ของเราด้วย แล้วก็พิจารณาไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะ ทีเนี้ย ไอ้ความหลงผิดไงโยมความหลงผิดเวทนาว่าเป็นเราเนี่ยมันคือความหลง เป็นความเข้าใจผิด ซึ่งเรียกว่า อวิชชา คือความไม่รู้ไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริงว่าเวทนาไม่เป็นเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา พอไม่รู้เสร็จแล้ว มันเกิดการยึดถือ ยึดถือนี้เวทนาเป็นเราเวทนาเป็นของเรา เป็นไงกลายเป็นมีเราแล้วตอนนี้ ทั้งๆจริงๆมันไม่มีเรามันไม่เป็นเรา พอหลงยึดปั๊บ เวทนาเป็นเราเฉยเลย เราปวดเราเจ็บ สุดเป็นทุกข์ไหมข่าวนี้ เป็นทุกข์สิ เพราะว่าเวทนามันเป็นตัวทุกข์แต่เมื่อมีผู้เข้าไปยึดทุกข์ ทุกข์นั้นเลยเป็นของเรา หลวงพ่อจะใช้คำว่า สมน้ำหน้ามัน <laughs> ดีไหม เพื่อจะได้ย้ำว่าต่อไปจะได้ไม่หลงเวทนาว่าเป็นเราอีก ให้เพียงแต่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว นะพอมันเกิดอะไรเกิดขึ้นรู้แล้ว เห็นแล้ว เกิดขึ้นรู้แล้วเห็นแล้วนี่ไงที่หลวงพ่อคำเขียนท่านสอนบอกว่ารู้หรือว่าเห็น เห็นมัน เห็นมันอย่าหลงเข้าไปเป็น อย่าไปเป็นเห็นและอย่าเข้าไปเป็น ก็มันจึงมีแต่เวทนาแต่ไม่มีใครเป็นเวทนา พ้นไหมอย่างนี้ก็คือหลุดพ้น ทั้งที่เวทนามีอยู่แต่หลุดพ้นที่หลุดพ้นเพราะว่าไม่มีใครยึดเวทนามันก็เป็นความหลุดพ้นไง พอถ้าเข้าใจเรื่องความหลุดพ้นแล้วก็คือปฏิบัติมันจะง่ายแล้วอ๋อรู้อะไร ก็แค่รู้แต่ไม่เข้าไปเป็นสิ่งถูกรู้นั้น รู้อะไรก็ตามรู้แล้วรู้แล้ว ทีนี้มันมีปัญญาไงเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็แสดงแล้วครูบาอาจารย์ก็แสดงให้ฟังแล้ว โอ้โหเรามีแผนที่เดินทางเรียบร้อยแล้วสำเร็จรูปเดินตามอย่างเดียว เดินตามมันไม่ยากแล้วเพราะว่ามีผู้บอกทางแล้วไงเดินตามอย่างเดียวว่าเห็นแล้วรู้แล้วก็อย่าเข้าไปเป็น เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยมันมีอยู่ อ่ะ แต่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เนี่ยตรงนี้มันเรื่องของสติเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญาหมดนะเพราะนั้นสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันอยู่พร้อมกันเลยไม่ต้องเจริญแค่สติอย่างเดียวไม่ต้องเจริญแค่สมาธิอย่างเดียวไม่ต้องเจริญแค่ปัญญา เพียงรู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วแล้วไม่เข้าไปเป็นนี่คือสติสมาธิปัญญา หรือจะเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาก็ได้ มันครบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันถึงขั้นปัญญาแล้วไงปัญญาก็คือเห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่เป็นเรา จริงๆอะปัญญามันจะเกิดได้ใช่ไหมมันต้องมีสติสมาธิปัญญาแต่เมื่อมีปัญญาเห็นถูกนี่สติสมาธิครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะนั้นเวลาปฏิบัติเนี่ยอย่าเอาทีละขั้น คือทีเดียวไปเลยขณะที่เข้าใจถูกอ่ะ เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกความเห็นชอบ มันในขณะจิตเดียว เนี่ยนะขณะจิตเดียวก็คือขณะจิตเดียวที่เข้าใจถูก มีความเห็นถูกว่าไม่ใช่เราไม่เป็นเรานี่แหละคือ สมาธิสติปัญญาครบ ในขณะจิตฉับพลันเลย อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงความหลง ความหลงย่อมเกิดอีกเพราะยังไม่ชำนาญ นะเหมือนกับว่ารู้จักครั้งเดียวแล้วว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่เป็นเรา รู้จักแล้วเห็นแล้วรู้แล้วแต่ยังไม่ชำนาญ วิธีทำให้ชำนาญก็ ความเพียร สังเกตบ่อยๆพอสังเกตบ่อยๆก็เห็นเวทนาเกิดขึ้นอีกแล้วก็รู้อีกแล้วเห็นไหมเป็นการรู้ใหม่เป็นการเจริญทำให้มากก็คือ รู้ซ้ำๆแล้วก็บวกด้วยปัญญาที่เข้าใจถูกมาแล้วว่า มันไม่ได้เป็นเราเลย นะมันเป็นสักแต่ว่าไป ตรงนี้ก็เดินปัญญาไปเรื่อยขยันขยันรู้ขยันเจริญทำให้มากทำให้มากคือรู้ให้มาก รู้ให้มากวิธีรู้ให้มากก็คือนี่ไงไม่เหม่อเผลอเพลินไม่คุยแต่เรื่อง ไม่เป็นทางออกจากทุกข์คุยแต่เรื่องอะไรไม่รู้คุยแล้วยิ่งเป็นทุกข์เลิก การคุยอะไรเนี่ยนะถ้าพูดถึง จริงๆอ่ะต้องคุยน้อยๆพูดน้อยๆ แล้วถ้าจะพูดต้องพูดในเรื่องของธรรมะเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ เพื่อความเจริญ ลองไปทบทวนใหม่เนาะบางครั้งเนี่ยทำไมเราเนิ่นช้าเพราะว่าเราไม่ได้ อยู่ด้วยการ รู้เพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ มีแต่ทำไปเพื่อเป็นทุกข์หนักยิ่งขึ้น เนาะปรับปรุงตัวใหม่อันนี้หลวงพ่อก็สอนตัวเองนั่นแหละ ใช้วิธีนี้มานานแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว พูดน้อย พูดเท่าที่จำเป็น ตามสติปัญญาที่เห็นอยู่รู้อยู่บางครั้งเนี่ย พอพูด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 เยอะมันรู้สึกตัวขึ้นมาว่าพูดเยอะแล้วแล้วก็หยุดลง พอหยุดลงเสร็จจิตก็ตั้งมั่นเพราะรู้อยู่มีสติ ปุ๊บพอเผลอไปผสมโรงกับเขาก็เลยพูดเยอะเหมือนกับเขาพูดพอมีสติรู้สึกตัวขึ้นมาว่าพูดเยอะแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ก็หยุด มันก็มีหลงกับรู้อยู่แบบเนี้ย หลงกับรู้ก็คือหลงพูดหลงคิด แต่พอมีสติมันเกิดการรู้เมื่อรู้แล้วมันก็เลย ได้ต้นทางอีกแล้วก็คือ จับทางได้ว่าคือรู้แล้ว พอรู้ไปสักพักหนึ่งอ้าวหลงอีกแล้ว แล้วก็รู้อีกแล้ว พอรู้เมื่อรู้มันแล้วเนี่ยรู้ไปสักพักหนึ่งมันก็ตั้งมั่นไง ตั้งมั่นพอตั้งมั่นเนี่ยตรงนี้มันจะสร้างกำลัง นะสร้างสมาธิ ตั้งมั่นเมื่อมีสมาธิตั้งมั่นมันก็ ชัดเจนยิ่งขึ้นคือไม่หลงไม่ไหลไปกับอารมณ์ มันก็เป็นผู้ดูผู้ดูรู้ดูดูอยู่แต่ไม่หลงเข้าไปเป็น อันนี้มันเป็นหนทางเพื่อออกจากทุกข์โดยเฉพาะ นะหลวงพ่อไม่ได้พูดถึงเรื่องศีลเรื่องอะไรอันนั้นก็เป็นที่เข้าใจกันได้ นะเป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของการเสียสละแล้วโยมลองคิดดูนะสมมุติว่าเราทำความดีเนี่ย เราพูดดีทำดีเนี่ย ให้ทานเยอะๆบริจาคเยอะๆมันคนละตอนกับปัญญา เห็นไหมคนยังมีทุกข์เลยทำความดียังเป็นทุกข์เลย แล้วก็ยังยึดถือว่าเป็นเราเลยเราเป็นผู้ทำความดี นะหรือว่าบริจาคอะไรมากมายมันก็ยังเป็นเราเลยเราเป็นผู้บริจาค และเมื่อบริจาคแล้วมีคนชมมีอะไรแล้วก็ยิ้มอกสบายอกสบายใจ แต่ยังไม่เกิดปัญญาเข้าใจเรื่องตามความเป็นจริงเลยว่ามันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา เพราะนั้นการต่อยอดในทางปัญญามันเป็นสเต็ปเป็นอีกขั้นหนึ่งซึ่ง นักภาวนานักปฏิบัติจะต้องเข้าถึงต้องมีให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ นะมันอาจจะจริงๆมันพ้นไม่ได้หรอกถ้าไม่มีปัญญาเนี่ย เพราะว่ามันยังหลงอยู่ไงหลงว่าเป็นเรา หลงว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราอยู่ เพราะนั้นตีคู่ไปเลยนะในขณะปัจจุบันมีสติ มีสตินะเริ่มต้นจากมีสติคือรู้สึกตัว รู้สึกตัวรู้สึกตัวมันก็เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิมันก็เห็นตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ปรากฏขึ้น ไม่เป็นเราไม่ใช่เรา นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะก็คืออะไรอารมณ์ต่างๆอารมณ์ต่างๆนะหลวงพ่อพูดแบบโดยรวมแล้วอารมณ์ก็คือสิ่งถูกรู้ ไม่เป็นเราไม่ใช่เรา รวมถึงผู้รู้ ผู้ที่รู้อารมณ์ เมื่อก่อนเข้าใจว่าเราเป็นคนรู้เราเป็นคนรู้เราเป็นผู้รู้อารมณ์ บัดนี้ย้อนเข้าหาตัวผู้รู้ ว่าตัวผู้รู้ก็คือเราเอ้าเรามันไม่มีนี่ ความจริงสัจธรรมมันไม่มีเราแต่มันยังมีเราเป็นผู้รู้ตรงนี้จะต้องมีปัญญาว่าผู้รู้ไม่ใช่เรา เพราะมันไม่เคยมีเรามาตั้งแต่เกิดตั้งแต่ไหนแต่เราแล้ว ไม่มีเราเป็นผู้เกิดมามีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ไม่เคยมีเราเกิดมาเลย เมื่อไม่มีเราเกิด มันต้องไม่มีเราแก่ เมื่อไม่มีเราแก่ มันต้องไม่มีเรา ตายเมื่อไม่มีเราตายมันก็ พ้นหมดเลยก็เรียกว่าอยู่เหนือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ว่า ถ้า ใครมีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรแล้ว ก็จะพ้นจากความ แก่ความเจ็บความตาย พ้นในที่นี้ก็คือก็เพราะไม่มีเราเป็นผู้แก่ผู้เจ็บผู้ตายก็เลยพ้นจาก แก่เจ็บตาย มันไม่มีใครพ้นหรอกเป็นปัญญาที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า เมื่อไม่มีเราแล้ว ก็ เข้าถึงความไม่มีไม่เป็นอะไรกับอะไร จะเป็นอะไรได้ในเมื่อเราไม่มี แต่ที่มันเป็นนั่นเป็นนี่ก็เพราะไปหลงสังขาร ยึดถือมาเป็นเราก็เลย เราเป็นนั่นเป็นนี่ แต่เมื่อมีปัญญาแจ่มแจ้งเข้าใจถึงใจ ว่าไม่มีเราก็เลยก็เข้าถึงความไม่มีไม่เป็นอะไร ตามที่ครูบาอาจารย์ท่าน จริงๆไม่มีหรอกท่านนะ แต่ว่าเป็นปัญญาที่เข้าถึงแล้วโดยเฉพาะหลวงพ่อคำเขียน เราก็เห็นบ่อยๆว่า ท่านพูดท่านสอน ไม่เป็นอะไร กับอะไร ไงปัจจุบันขณะนี้ ไม่มีเราเป็นอะไรเพราะมันไม่มีเรา วันนี้ก็ สมควรกับเวลาก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้